สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Lisa Tarot Reader นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะเข้าคลิปดูดวงนะคะ Lisa ก็มีของมาประชาสัมพันธ์นะคะ ที่ Lisa เนี่ยจะร่วมทำบุญให้กับโรงพยาบาลในไทยนะคะ ก็เป็นกระเป๋าเหนี่ยวทรัพย์ทั้งหมด สาม ใบนะคะ ที่จะมาแนะนำใบละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททุกใบเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ Facebook นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าได้เลยนะคะ ใบแรกนะคะเป็นสีเหลืองนี่เข้ากับชุดของ Lisa เลยนะคะ เป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะ มีสายสะพายข้างในให้นะคะ อันนี้เป็นหนังแท้นะคะ เกรด A Premium นะคะ ใบนี้เหนียวซับสีเหลืองนะคะ ใบละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ โอเค ใบต่อไปนี้อันนี้จะเป็นคลัชนะคะ ที่สามารถที่จะถือได้หลายแบบนะคะ เป็นแบบถือแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพายก็ได้ ก็มีสายสะพายให้นะคะ แล้วก็เป็นของ Nine West นะคะ อันนี้ก็จะใส่ได้สองช่องนะคะ เพื่อนๆ ข้างในเปิดมาอย่างนี้ แล้วก็เปิดอย่างนี้ใส่ได้นะคะ เป็นถือเป็นคลัชหรือว่าเป็นสะพายเก๋ๆก็ได้นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ใบนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ ร่วมสมทบทุนกับโรงพยาบาลในไทย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าค่ะ ใบต่อไปนะ ก็จะเป็นกระเป๋าออกงานนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสายสะพายให้นะคะ เป็นขนสีดำนะคะ ใบนี้ Lisa ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ กระเป๋าทุกใบนะคะ ก็จะ เอ่อซื้อมาจากต่างประเทศทุกใบนะคะ จะมีแค่อย่างละใบเท่านั้นนะคะ เป็น limited นะ ใบนี้นะคะก็จะไฮโซนิดนึงถือออกงานได้นะคะ เปิดออกมานะคะก็จะเป็นบุข้างในอย่างดีนะคะ ไฮโซพรีเมียมมากๆนะคะ เท่ากันค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ Facebook Lisa มีแซดมามาคิล่าได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปชมคลิปวิดีโอดูไพ่ Pick a Card ต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Lisa Tarot Reader กันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ ทางช่องนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ดูดวงแบบว่า แปดคำถามเจาะลึกนะคะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครงบประมาณน้อยนิดนึงนะคะ ก็สามารถดูแบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถามเจาะลึกได้ สาม คำถามก็ได้นะคะ ตอนนี้นะทางช่องก็มีนะคะ จัดเป็น วอลเปเปอร์ บูชาเสริมดวงนะคะ ให้กับทุกท่านแล้วนะ สามารถนำไปบูชาเสริมดวงเรียกทรัพย์ได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger นะ Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ วันนี้นะคะ Lisa ก็มาในธีมหัวข้อที่ว่านะ ของขวัญวัน Valentine นี้คืออะไรนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะ เรามีให้เลือกทั้งหมด สี่ กองเหมือนเดิมด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่งก็คือ Splendor นะคะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะ ต่อไปค่ะ กองที่สอง Personal Transformation Personal Transformation นะคะ เป็นกองที่สอง กองที่สามนะคะ ก็คือ Embrace อันนี้กองที่สามนะคะ กองที่สี่ค่ะ Childlike Expression Childlike Expression นะคะ เป็นกองที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครยังเลือกไม่ได้ให้กด pause ไว้นะคะ มีสมาธิในการเลือกทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ Lisa ขอไปทำนายให้กับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งเลยนะคะ Splendor นะคะ เรามาดูซิของขวัญวัน Valentine ของคนกองแรกคืออะไรนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ ของขวัญวัน Valentine สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งคืออะไรนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำงานหนัก ใครที่ทำงานเหนื่อยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ขายของแบบดีมากๆนะคะ ขายแบบว่า ขายดีจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ เนี่ย Lisa เน้นเป็นเรื่องของการทำงานเลยนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คุณจะสมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านของการงานมากๆเลยนะคะ การงานการเงินเข้ามาแบบว่า โอ้โห ถาโถมเลยอะนะคะ ก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะแบบทำงานหนักนะคะ แล้วก็เหมือนเหนื่อยฟรีนะคะ แบบได้เงินมาไม่สมกับค่าเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะบอกว่าหลังจากนี้นะ โชคชะตาเข้าข้างคุณแล้วนะคะ นับจากวัน Valentine นี้ไปนะ คุณจะมีโชคทางด้านการเงินมากๆนะคะ รวมไปถึงโชคลาภด้วยถ้าใครชอบเสี่ยงดวงนะ นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ ก็จะอาจจะมีคนธาตุไฟเข้ามานะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่ก็ราศีกุมนะคะ เข้ามามอบความรักให้กับคุณนะ บางคนอาจจะอยู่โสดมานานนะคะ มีความสุขในการแบบว่าปั้นเงินสร้างงานนะคะ นะ เป็นแบบ The Empress นะคะ อยู่บนหอคอยมานานนะ เงียบๆนานนะ หลังจากนี้นะคะ Lisa อยากจะให้คุณ move on นะคะ ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความแบบว่า ความมีความสุขนะ คือแบบว่าทำให้ตัวเองสวยๆ เลิศๆนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์นะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณนะ แล้วก็เรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จมากนะคะ หลังจากวัน Valentine ไปนะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเงินจะเข้าเยอะมากนะคะ นะ กิจการการค้านะคะ หรือว่าการทำงานเนี่ยจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มันคุ้มค่ากับการที่คุณทำงานหนักมาก่อนหน้านี้นะคะ นะ ส่วนเรื่องความรักคุณก็อยู่สวยๆบนหอคอยได้เลยนะ จะมีคนมามอบความรักให้คุณเองนะคะ นะคะ หลังจากอยู่นิ่งๆมานานนะ คุณลองบางคนนะคะ ที่เคยผิดหวังเสียใจนะ กับเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็อยากจะให้ move on โดยเร็ว นะคะ พอหลังจากคุณ move on แล้วนะคะ จากความเจ็บปวดนะ Lisa มองว่าหลังจากนั้นนะ คุณก็จะมีความสุขนะคะ ในเรื่อง ในเรื่องของความรักด้วยนะ คือเอาจริงกองนี้ค่อนข้างที่จะแบบ perfect นะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ความรักก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะแบบสมหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม จะมีคนดีๆเข้ามา คนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่อาจจะแบบมีเงินเยอะเงินถุงเงินถังเป็นมหาเศรษฐีเนี่ย เข้ามามอบความรักให้กับคุณ แต่คนคนนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบทำงานหนักนะ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณมากมายนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ นะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้นะคะ หรือไม่นะคะ ก็จะมีคนมามอบของขวัญของกำนัลนะคะ อาจจะเป็นเงินทองนะ อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ แต่คือแบบ อาจจะเป็นแฟนของคุณนั่นแหละนะคะ ที่เขาจะมามอบ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นค่าทำขวัญนะคะ เออ เล็กๆน้อยๆในช่วงวัน Valentine ให้กับคุณนะคะ นะ เป็นของขวัญของกำนัลเล็กๆน้อยๆสำหรับวัน Valentine ให้กับคนกองที่หนึ่งนะ แต่ Lisa มองว่าถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานและได้เงินมากกว่านะคะ นี่เห็นไหมนะ ทำงานหนักและได้เงินนะคะ อาจจะขายของดีมากในช่วง Valentine นะ คุณอาจจะได้แบบ ขายของเกี่ยวกับ Valentine นะ แล้วแบบมันขายดีมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าแล้วก็รุ่งเรืองมากๆสำหรับคนกองนี้นะคะ เน้นหนักไปในเรื่องของการงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนความรักอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นทำนองนี้ โอเคดีมากๆกับปังปุริเย่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ถามเจาะลึกได้ถึง แปด คำถามนะคะ หรือใครสนใจนะคะ จะบูชาเป็น วอลเปเปอร์หน้าจอมือถือนะคะ เพียง เก้าสิบเก้า บาทเสริมดวงเรียกทรัพย์นะคะ ถ้าใครเอาไปบูชาแล้วนะ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิไปด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ปังปุริเย่มากขึ้นนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าเนอะ ต่อไปค่ะเรามาดูของกองที่สองกันนะคะ Personal Transformation นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนกองสองนะ ของขวัญวัน Valentine ของคุณคืออะไรนะคะ กองแรกในเรื่องของการเงินไปแล้วนะคะ ของขวัญวัน Valentine ของคุณคืออะไร Eight of Pentacles นะคะ มาทุกกอง ของขวัญวัน Valentine ของคนกองนี้คืออะไรนะคะ เรามาดูกัน โอเค The Hangman นะคะ Eight of Wands The Hierophant นะคะ แล้วก็ The Lover นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่า ของขวัญของคนกองที่สองคืออะไรนะคะ Lisa มองว่าจะเป็นความรักใหม่ๆนะที่ยื่นเข้ามาให้นะคะ บางคนเนี่ยเหมือนแบบว่า ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักแล้วนะคะ เพราะอาจจะเจ็บปวดมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณก็บางคนจะโสดมานานนะนิ่งๆไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคะ คือมุ่งทำงานหาเงินอย่างเดียวนะ คนกองนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณแบบอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคะ แต่เหมือนแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานนะ ในเรื่องของความรักในช่วงวัน Valentine มาให้นะคะ อาจจะประทานคนใหม่ๆมาให้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ หรือว่า เอ่อ พฤษภกันมังกรนะคะ หรือไม่ก็ชาวเมถุนนะคะ คนคนนี้มีศีลเสมอกันกับคุณนะ จะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ เป็นคนใหม่ที่เขาเรียกว่ามีจิตใจที่ดีนะคะ ใจดี ชอบช่วยเหลือนะคะ อืม แล้วก็ใครนะคะที่แบบเหมือนไปลงทุนในเรื่องของคริปโตหรือไม่ก็หุ้นต่างๆนะคะ คุณจะได้รับผลกำไรนะคะ หลังจากหลังจากช่วงวัน Valentine เป็นต้นไปนะ เออ อาจจะได้เริ่มนะคะ มีกำไรงอกเงยขึ้นมานะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คุณลองดูนะคะ อาจจะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือว่าชาวเมถุนนะ เข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ ใครที่มีคู่คู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงวัน Valentine อยากจะให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าความไม่เข้าใจกันในบางอย่างนะคะ คุณจะได้เหมือนมีการปรับเปลี่ยน transformation นะคะ ในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะ มุมมองของความรักของคนกองนี้จะเปลี่ยนไปนะคะ คือคุณจะมีมุมมองความรักที่ค่อนข้างโปร่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า เหมือนเจริญเติบโตมากขึ้นในด้านของความรักนะ เอาจริงนะคะ ในเรื่องของการงานนะเออ Lisa มองว่าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ มามอบให้กับคุณนะคะ แต่ว่าโชคลาภหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้เด่นมาทางด้านนั้นนะ คนกองนี้ต้องทำงานหาเงินด้วยตัวเองนะคะ อาจจะต้องทำงานหนักนะ นะคะ เพื่อเพื่อที่จะได้เงินมานะคะ แต่ว่า Lisa มองว่าคุณจะได้เก็บเกี่ยวนะ กับสิ่ง ที่คุณได้ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เรียกว่า profit หรือกำไรนะคะ หลังจากวัน Valentine เนี้ย คุณจะได้แบบว่ากำไรหรือว่า profit จากการลงทุนไปลงแรงไปในการทำงานนะคะ คุณจะได้เป็นกอบเป็นกำมานะ เออ เอาจริงนะคะ คนไม่มีคู่โสดมานานก็จะมีคู่ใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มาให้เลือกนะ นะคะ คุณลองเลือกดูนะ มีแบบว่าเข้ามาหลายคนนะ เป็น เป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการหรือไม่ก็ชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเลือกลองสรรดูนะ เปลี่ยนมุมมองความรัก เปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเองนะคะ นะ แล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ ถ้าคุณได้ transform ตัวเองนะ เป็นคนใหม่มีความคิดที่แบบ positive มากขึ้นนะคะ มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ลองแบบว่า ใจเย็นๆนะคะ ลองปลงกับอะไรต่างๆนะ บางคนน่ะเป็นคนใจร้อนหรือว่าแบบว่าคิดตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วแล้วก็ใจร้อนนะคะ แล้วก็ เหมือนมีเกณฑ์การทะเลาะนะคะ เบาะแว้งกับคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าให้คุณเนี่ยใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะ อืม คุณจะได้รับโอกาสใหม่ทางด้านการงาน แล้วก็ความรัก จะมีคนมาให้เลือกสรร มีงานมาให้เลือกสรรนะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะ ไม่ได้ทำงานมานานแล้วนะคะ คุณก็จะมีโอกาสใหม่ๆในด้านการงานเข้ามาให้คุณเลือกนะ รอบนี้นะคะ คนกองสองจะเป็นคนที่ เออเป็นมีสิทธิ์เลือกบ้างนะคะ เออ นะ ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ได้ของขวัญนะคะ ในด้านของเขาเรียกว่า ผลตอบแทนจากการที่เคยลงทุนไปในก่อนหน้านี้นะ อืม ได้เป็นกอบเป็นกำอยู่นะคะ แค่ต้องเตือนว่าต้องระวังในเรื่องของเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง สำหรับคนที่มีคู่แล้วเท่านั้นเองนะคะ อืม ต้องระวังนะ อาจจะทะเลาะกับแฟนมีการไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ สามารถที่จะแบบว่า เอ่อ ตกลงกันได้นะคะ ลงรอยกันได้นั่นเองนะ ก็ ก็โอเคนะคะ เป็นของขวัญในเรื่องของการงานแล้วก็ความรักนะ สำหรับคนกองนี้นะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ถาม แปด คำถามนะคะ แบบเจาะลึก สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือใครสนใจนะคะ โอ้ย ขอโทษ จะสั่งจองเป็น wallpaper ก็ได้นะคะ ไว้เสริมดวงเรียกทรัพย์นะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ คือทริคของการบูชา wallpaper เนี่ยก็คือให้เพื่อนๆนะคะ นำไปบูชาแบบว่าสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิไปด้วยก็จะช่วยเสริมดวงเรียกทรัพย์มากเข้าไปอีกนะคะ เก้าสิบเก้า บาทนะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ บูชาได้เลยที่ ลิซ่ามีแซดมามาคิล่านะคะ เป็น Facebook Messenger เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ กองที่สาม Embrace นะคะ การโอบกอด เรามาดูนะคะว่าคนกองนี้จะได้ของขวัญอะไรในวัน Valentine ว้าว น่าจะมีคนมามอบความรักให้กับคุณนะคะ เป็นชาวธาตุลมหรือไม่ก็ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ นี่เป็นคู่ในอดีตชาตินะคะ หรือไม่ก็เป็นคนรักเก่านะ คนที่เคยดีลกันมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตแหละนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ต่างถิ่นต่างแดนนะที่ ว้าว อยู่แบบห่างไกลนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณนะจะได้รับการสวมกอดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแหละนะคะ คือไพ่ดีมากคนกองนี้นะคะ ขึ้นมาทั้ง The Sun The World เลยนะคะ คุณจะได้รับของขวัญนะคะ อาจจะคนที่แบบอายุแตกต่างจากคุณค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าไม่ก็เป็นคนรักเก่านะ จะมีคนที่รอคนรักเก่านะคะ จะมีการกลับมาของคนรักเก่านะคะ หรือไม่นะคะ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะ เออ การได้พบปะคนต่างชาตินะคะ หรือไม่ก็ มีคนมามอบความรักให้กับคุณ อันนี้เน้นหนักไปในด้านของความรักนะคะ หรือและก็การต่างประเทศนะคะ ใครที่อยากจะแบบไปเรียนต่อนะคะ ไปเดินทางไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คาดหวังเอาไว้ก่อนหน้านี้เครียดวิตกกังวลนะคะ ก็จะได้สมหวังแล้วนะคะ จะได้เดินทางไปเมืองนอกนะ เกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ ได้ติดต่อชาวต่างชาตินะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางสูงมากๆนะ เอาจริงนะคะ อาจจะเดินแบบเดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะ คือคนที่เข้ามาจะธาตุไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุลมธาตุดินนะคะ หรือว่าธาตุน้ำอะไรก็ได้นะคะ แต่เขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวทางไกลจริงๆนั่นแหละนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือใครนะคะ ที่มีคนคุยอยู่แต่ยังไม่ได้เจอกันนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอกันนะคะ ในช่วงของวัน Valentine นะ อืม แต่ Lisa ยังยังมองว่าอาจจะยังไม่ได้ไปฮันนีมูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าการมาเจอกันน่ะ พบปะเจอกันนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบ ไปเที่ยวด้วยกันแบบฮันนีมูนอะไรขนาดนั้นนะคะ ยังไม่ได้แบบถึงขั้นแต่งงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วก็เป็นคนรักจากในอดีตอดีตชาตินะคะ อย่างที่บอกนะ ก็เป็นการแบบเหมือนเข้ามาแบบรวดเร็วปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ คุณอาจจะแบบเหมือนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วอาจจะไปเจอเนื้อคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบปุบปับฉับพลันแบบเจอกันสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แบบเจอแล้วก็ทำความรู้จักกันนะคะ ในช่วงแรกๆอ่ะ เป็น เป็นการความรักในช่วงแรกนะคะ ช่วงจีบช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า ตกลงปรงใจแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น เป็นความรักที่จะต้องใช้การเวลาในการศึกษาดูใจกันอยู่สักระยะหนึ่งก่อนนะคะ ถึงค่อยลงหลักปักฐานแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานนะในอนาคตนะคะ เพราะว่า The Sun ขึ้นนะคะ ดูสิ นะ หรือใครแต่งงานแล้วนะคะ ต้องการที่จะมีบุตรมีลูกนะ ก็คุณก็จะได้สมหวังในเรื่องของการมีบุตรมีลูกด้วยนะคะ คนกองนี้เน้นหนักไปที่ความรักเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวัน Valentine นะ ของขวัญที่คุณจะได้เป็นในเรื่องของความรักจะมีคนเข้ามาถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนที่มีคู่แล้วอยากจะมีลูกจะได้มีลูกนะคะ แล้วก็ใครที่รอคนรักเก่ามีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะกลับมานะ เป็นคู่จากอดีตชาติด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็ได้ของขวัญในเรื่องของการเดินทางการต่างประเทศนะคะ ใครที่แบบอยู่ห่างจากแฟนจากคนรักก็จะได้กลับมา เขาเรียกว่า ได้มาเจอกันนะคะ ได้มีเกณฑ์ของการเดินทางมาเจอกันนะคะ ได้มอบความรักอาจจะแบบไปสวีทกันเที่ยวด้วยกันนะคะ อืม เป็นแนวแนวนี้นะคะ ความรักล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับกองนี้ก็ดีมากๆนะ ก็เข้าธีมนะคะ กับวัน Valentine นะ ก็ขอให้คุณกองนี้โชคดีนะคะ ได้สิ่งที่ต้องการสิ่งที่หวังนะ คุณจะได้มันนะคะ คุณจะแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ในทุกสิ่งเลยนะ สำหรับคนกองนี้นะคะ อืม ไม่ได้เน้นหนักไปในเรื่องของการงานการเงินเท่าไหร่นะคะ เน้นหนักในเรื่องของความรักนะคะ เข้าธีมวัน Valentine เนาะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าสนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger Lisa มี แซด Mamaquilla เนาะ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ถามเจาะลึกได้ถึง แปด คำถามนะคะ หรือใครงบน้อยน้อยนิดนึงนะ ก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถามเจาะลึกได้ สาม คำถามนะคะ ใครอยากบูชานะคะ เป็น วอลเปเปอร์ เสริมดวงเรียกทรัพย์นะคะ สามารถมาสั่งจองบูชาได้เลยนะคะ เพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซด Mamaquilla เนาะ โอเคค่ะ กองสุดท้ายแล้วนะ เรามาดูกันนะคะ Childlike Expression นะคะ ของขวัญของคุณกองที่สี่จะเป็นอะไรนะคะ ของขวัญวัน Valentine ว้าว อาจจะได้ของขวัญหลายชิ้นก็ได้นะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆ อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือความรักก็ได้นะ ใครที่โสดมานานจะมีคนเข้ามานะคะ มาให้เลือกหลายคนอาจจะเข้ามาทางโซเชียลมีเดียนะ เป็นเว็บเดทออนไลน์อะไรก็ต้องระวังสแกมเมอร์นิดนึงนะคะ หรือใครนะคะที่รอคนรักเก่าอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะกลับมาด้วยนะคะสำหรับคนกองนี้ Lisa มองว่าคุณจะได้โอกาสทางด้านการงานแล้วก็ความรักนะคะ ว้าวจริงๆด้วยนะคะ เอ่ออาจจะมีคนราศีเมษเข้ามานะคะ หรือราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกก็ได้นะคะ ใครที่แบบรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานอยู่นะ โดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการงานนะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โปรโมทนะคะ อืม แล้วก็เนื้อคู่เนี่ยอาจจะเข้ามาทางด้านของ โซเชียลมีเดียนะคะ อาจจะคุยกันทางโซเชียลมีเดียเข้ามาหลายคนด้วยนะคะ คนกองนี้เนี่ยมีสิทธิ์เลือกมากๆเลยนะคะ การเงินก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรนะคะ แต่ว่าเน้นหนักไปในทางโชคนะคะ แล้วก็ของขวัญในด้านของความรักนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้คุณนะ ใครที่สอบแข่งขันหรืออะไรอย่างนี้ก็จะชนะนะคะ ในเรื่องการเรียนก็ดีมากๆนะ การงานนะคะ คือคุณเหมือนจะได้เขาเรียกว่า ทักษะนะคะ หรือว่า skill ต่างๆทางด้านการงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือใครที่แบบมีปัญหาในเรื่องของเอ่อกฎหมายหรืออะไรอยู่นะคะ คุณก็จะชนะนะ มีสิทธิ์นะคะที่คุณจะได้แบบขึ้นไปตำแหน่งสูงๆนะในเรื่องการงานนะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ไปเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ในเร็วๆนี้นะ อาจจะมีทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ หลังจากที่ผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะนะคะ อืม คือคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ คุณสามารถที่จะไปยืนในจุดที่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำหรือแถวหน้า leader ได้เลยนะคะไพ่ The Emperor ก็ขึ้นนะคะ คุณสามารถที่จะแบบเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งของ ซี อี โอ หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม เน้นหนักเป็นเรื่องของการงานเลยนะคะ ความรักเข้าเข้ามาปรับปลายนะเหมือนคุณกำลังเลือกอยู่นะคะ เพราะว่าความรักเหมือนมีเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ ก็ลองเลือกดีๆดูนะคะ เพราะว่า แต่ละคนนี่โปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดานะ คนที่เข้ามานะคะ อืม ทั้งแบบอาจจะเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าไม่ก็คนเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นธาตุไหนก็ได้นะ Lisa ไม่ได้แบบ ซีเรียสในเรื่องของธาตุที่จะเข้ามานะคะ คือทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่ากระตือรือร้นตลอดเวลานะคะ คนกองนี้ก็ เหมือนจะดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาได้นะคะ คนกองนี้แบบว่า คุณค่อนข้างที่จะดึงดูดโชคนะคะ ดึงดูดคนรัก ดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็ มีโอกาสในการแบบว่าเลือกคู่สูงอะ คนกองนี้เออ ค่อนข้างที่จะแบบ มีโอกาสเข้ามาในเรื่องของการงานแล้วก็ความรักด้วยโดดเด่นมากๆนะคะ Valentine ปีนี้คุณจะไม่เหงาแล้วแน่นอนอ่ะ อืม Lisa มองว่าคนที่อยู่โสดมานานนะคะ คนกองนี้ก็จะแบบได้เฉลิมฉลองนะ เหมือนแบบ ไม่อยู่โสดแล้วแหละ หลังจากวัน Valentine ไปคุณอาจจะได้แฟนนะคะ หรือว่าคู่ชีวิตคู่ครองมานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้ หรือว่าคุณอายุแบบน้อยกว่าเขามากนะคะ เพราะว่ามันมีความแบบ childlike expression อยู่นะคะ คุณอาจจะแบบ อายุ อายุแบบต่างกันเยอะนะคะ คือแบบ อืม เขาอาจจะแก่กว่าคุณมาก หรือว่าคุณอาจจะแก่กว่าเขาก็ได้นะคะ แต่ว่า Lisa มองว่าคุณอาจจะเด็กกว่าเขานะคะ คนที่จะเข้ามานะ อืม คนคนนี้ที่จะเข้ามาค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะ ความเป็นผู้นำสูง แล้วก็เขาอาจจะอายุเยอะแล้วนะคะ แต่มีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินมากๆนะคะ สามารถที่จะดูแล support คุณได้ตลอดนะคะ นะ ก็ ใครที่มีปัญหาปัญหาทางด้านการเงินก็ เขาเรียกว่าเงินเข้าเงินออกจะ balance กันมากขึ้นมากกว่านะคะสำหรับคนกองนี้นะ อืม ก็เลือกดีๆนะคะ คนที่จะเข้ามาทางเว็บเดทออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูดีๆว่าไม่ใช่ scammer นะคะ ก็สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าศึกษาดูใจได้เลยนะคะ นะ ก็เลือกดีๆนะคะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนนะ แล้วก็โปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลองดูนะว่าคนไหนที่แบบจะเข้ากับคุณได้มากที่สุดนะสำหรับคนกองที่สี่นะคะ นะ บางคนก็อาจจะมอบของขวัญเป็นแบบเล็กๆน้อยๆในช่วงวัน Valentine ให้กับคุณก็ได้นะคะ เออ นะ เป็นของขวัญแบบว่าแทนใจสำหรับวัน Valentine นะคะ แต่ไม่ใช่สิ่งของที่จะแบบ ราคาแพงอะไรมากนะ น่าจะเป็นของที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่านะคะสำหรับคนกองนี้นะ อืม ก็เลิศๆไปนะคะ สวยๆทั้งทางด้านการ ความรักแล้วก็การงานไปนะ อืม คนกองนี้ก็แบบเลิศๆไปนะคะ เก่งอยู่แล้วนะคะ นะ สิ่งที่หวังไว้นะคะ คุณสามารถใช้ความสามารถของตัวคุณเองเนี่ย สามารถทำให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นจริงได้เลยนะคะ นะ เลิศๆไปนะคะ ปังปุริเย่อยู่นะ คนกองนี้ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่อย่างที่บอกนะคะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ถามเจาะลึกได้ถึง แปด คำถามนะคะ หรือใครงบน้อยนิดนึง ก็เป็นแบบเจาะลึกนะคะ สาม คำถามได้เลยนะคะ สามารถมาจองได้เลยนะ จองคิวได้เลยค่ะ ที่ Facebook Messenger Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ หรือถ้าใครสนใจเป็น wallpaper นะคะ เสริมดวงเรียกทรัพย์นะคะ คือ Lisa ใช้มาก็เงินเข้าแบบตลอดตลอดเลยนะคะ แล้วก็ Lisa อยากเดินทางไปต่างประเทศก็นะคะ มีเกณฑ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่ใช้มานะ คือแบบเลิศแล้วก็ปังปุริเย่มาก สามารถที่จะมาขอบูชาได้เลยนะคะ ที่ติดต่อมาได้ที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ wallpaper นี้ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ นะ มาจองได้เลยนะ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย